จะง้อคุณไหม ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ทักมาจองคิวกันก่อนนะ มาดูกันค่ะว่าเขาจะง้อคุณหรือเปล่าเนาะสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่นะ หรือว่ากำลังงอนๆกันอยู่ อยากรู้ว่าถ้าเกิดคุณหายไปเนี่ยเขาจะง้อคุณหรือเปล่า หรือจะเงียบไปเลยนะมาดูพลังงานของคุณก่อนว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกันบ้างคนที่เปิดฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือว่าตั้งใจดูคลิปนี้ดูจากพลังงานมันเหมือนกับว่า คุณกังวลนะ เอาจริงๆ คุณอยากจะไปง้อเขาแล้วด้วย <laughs> ใจเราเน่ะไปง้อเขาก่อนแล้ว แต่ก็อยากให้เขาง้อนึกออกไหมคุณน่าจะอยากให้เขาง้อ แต่ใจคุณเนี่ยไปง้อเขาก่อนแล้ว คือใจคุณเนี่ยอยากจะไปง้อเขาแล้วแบบขอร้องละง้อฉันหน่อยนะคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้แบบว่าขอร้องแหละง้อหน่อยเหอะนะอาจจะรู้สึกแบบนี้แล้วเขาล่ะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะเขารู้สึกยังไงตอนนี้ ดูจากพลังงานไม่ต่างกันเลยนะเขาก็กำลังดูทีท่าของคุณอยู่เผลอๆส่องด้วยว่าคุณเป็นยังไงคุณทำอะไรคุณคิดอะไรอยู่คุณรู้สึกยังไงอยู่เขากำลังส่องอยู่ว่าคุณอะเป็นยังไงคิดอะไรจะทำอะไรแล้วคุณจะมาง้อเขาเหมือนกันไหมนะเขาก็ลังเลอยู่แล้วก็มันเหมือนกับว่าเขาน่าจะสงสัยอยู่ด้วยว่าคุณโอเคหรือยังคุณอารมณ์ดีหรือยังคุณหายหรือยังคุณยังแบบปรี๊ดอยู่หรือเปล่านะหรือว่าคุณยัง เสียใจอยู่ไหมหรือรู้สึกยังไงเขากำลังส่องอยู่ตอนนี้นะถ้าไม่ส่องก็ไปถามกับคนที่ใกล้ตัวคุณนี่แหละแต่เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะส่องอยู่นะส่องดูว่าคุณเป็นยังไงเขากำลังโฟกัสกำลังดูอยู่ว่าคุณรู้สึกยังไงถามว่าเขาจะมาง้อคุณหรือเปล่ามาดูพลังงานกันนะคะว่าเขาจะง้อคุณหรือเปล่า โอ้โห ดูจากพลังงานนะต้องบอกเลยว่ายังไงเขาก็มาง้อคุณมันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจเลยกับความสัมพันธ์ที่มันแบบเป็นแบบนี้อ่ะ การที่เราทะเลาะกัน โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม ไม่มีความสุขเขาก็ไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานเนี่ยเขาไม่ได้มีความสุขเลยนะกับการทะเลาะกันกับการงอนกันกับการห่างหายกันไปแบบนี้เขาไม่ได้มีความสุขเลยนะแล้วเขาก็อยากจะถามคุณด้วยว่าแล้วคุณมีความสุขหรอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานยังไงเขาก็ง้อคุณค่ะนะเพราะเขาไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้นะคะเขาอยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเนี่ยดูยังไงยังไงก็ง้อคุณ เดี๋ยวก็จะมาง้อคุณอย่างแน่นอนเพราะคุณคือคนสำคัญของใจคุณคือคนสำคัญของเขาคุณคือหัวใจของเขา คุณคือความสุขของเขาเพราะยังไงเนี่ย คุณก็คือคนที่มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วเขาจะมาง้อ